ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ไอ้ที่เราคุยเรื่องเก่าๆเพื่อให้รู้ว่า ลึกๆคือกำพืชเจตนารมณ์ธาตุแท้เนี่ย หรือว่านิสัยหรือว่าสันดานแล้วแต่นะ เขาเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงเพราะว่า เราไม่ได้ไปตีบุคคลนะคือ มันสร้างมาอย่างนั้น แล้วถ้าคุณนอกคอกอย่างเช่นคุณร้อยสิบสองบอกรอแปดใช่ไหม รอแปดเขาข้างนอกคอกเขาก็ยิงคุณทิ้งอ่ะ ซึ่งดูแล้วบางคนอุบัติเหตุแต่บางทีถ้ามองในแง่หนึ่งนะ เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เขาปรารถนาเนี่ย
อืม
มันตลกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเชื่อยากมาก
อ้าวทำไมคุณไม่เชื่อผมยังเชื่อเลยนะ
ผมไม่เชื่อว่าอุบัติเหตุ
ทำไมไม่เชื่อล่ะครับมีเหตุผลไหม
ก็ที่เหตุผลก็คือรอแปดเนี่ย ไปสนิทกับปรีดีมากเกินไปยอมทำตามปรีดีทุกอย่างเลย
อืม อืม
หลักฐานก็คือภาพที่ผมได้เห็นนะปรีดีอยู่เล่นน้ำทะเลอยู่กับรอแปดอะ
เออเล่นน้ำที่ที่หัวหินวังไกลกังวล
เหมือนพ่อลูกเลย
เออใช่ใช่
รอแปดเพิ่งยี่สิบปรีดีสี่สิบห้า
อืม
อืม
และรอแปดก็ไม่มีพ่อด้วย
อืม
อืม ปรีดีก็เป็น อะไรที่พึ่งทางใจทางอำนาจอะไรทุกอย่าง
ใช่คือเขาเป็นไอดอลกันนะเท่าที่ดู
อืม
อ่า
นะเขาเป็นไอดอล เขาจะคุยไปเสรีไทยนิทรรศการเขาจะถามเรื่องเสรีไทยเอ๊ะท่านหลวงประดิษฐ์ท่านทำยังไงเนี่ยอย่างนั้นท่านเป็นผู้จัดการทำไมท่านเป็นเสรีไทยท่านก็เล่าให้ฟังกันนะ
แล้วแม่รอแปดเองก็ในวังเขาไม่ต้อนรับนะ โดนรังเกียจ
อ้าวเหรอ
อ่าก็เป็นคนใช้ คนใช้วังสระปทุมนะ
อ๋อ
นาง นางสาวสังวานตาลพัฒน์เนี่ยเป็นคนใช้วังสระปทุม
อืม
อืม
โชคดีฟุกได้ไปเป็นเมียกรมหลวงสงขลานครินทร์
หมายถึงว่าเป็นเป็นเจ้าตระกูลที่อ่าเจ้าอื่นๆดูถูกเพราะว่าไม่ใช่ทรูบูมันหมายถึงเลือดสีน้ำเงินแท้คือมีเลือดของ
เป็นเจ้าหางแถวไปแล้วแม่เป็นไพร่นี่
หมาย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 ถึงว่าตัว Bhumibol ตัวอนันต์เนี่ยเป็นเจ้าปลายแถว
เป็นเจ้าไปแถวแล้วเพราะแม่แม่เป็นไพร่อ่ะ
เพราะไม่ใช่ของแท้เป็นโรเล็กปลอมอ่ะ
อ่าไม่ใช่ทูบูอ่ะเป็นเป็น
เออไม่ไม่ไม่ใช่เลือดน้ำเงินแท้
เป็นบูผสม
อืม
เป็นฮาร์บัต
คือสิริกิติ์ยังมีความเป็นน้ำเงินแท้มากกว่า
แท้สิสิริกิติ์นี่ก็
ผมถามคนมันแท้ตรงไหนว่ารัชกาลที่หนึ่งนะพ่อเป็นมอญแม่เป็นอาซิมแม่เป็นลูกจีนอะไรโชดึกอะไรเศรษฐีสักอย่างหนึ่งเป็นเจ้าสัว
อ่า
แล้วมันจะแท้ไงวะ รอหนึ่งเองแม่ก็ไม่รู้อะไรมอญผสมกับ
ก็ต้นราชวงศ์เกือบจะทุกราชวงศ์เนี่ย เป็นไพร่ทั้งนั้น
แล้วอะไรคือแท้ครับถ้าอย่างนั้น
คือ
ไม่มีมันไม่มีอยู่แล้ว
ก็เป็นการสถาปนากันไง
มันสถาปนาเออ
มัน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 เป็นซิลิโคนมันไม่ใช่แท้
ไม่คือคือถ้าถ้าถ้าทางในหนังนี่ก็เหมือนมีสายเลือดโดยตรงมาจากพระผู้เป็นเจ้าของอะไรนี่เลยที่ที่ที่เรียกว่าสายเลือดอะไรนะ
มันไม่มีใครเป็นเจ้ามาตั้งแต่ต้นเป็นไพร่กันมาทางนั้นแหละ แต่ว่าด้วยสติ
อืม
คือ
ปัญญา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ง
บุญญา
ผม
ตั้งตัวเองอ่ะ
บารมีวาสนา
ผมผมผมขอค้านท่านประธานที่เคารพ
อืม
เขาถือว่านะครับ เขาตั้งต้นที่รัชกาลที่ห้า จักรีตั้งต้นรัชกาลที่ห้านะครับเขาจะสดุดี
Absolute Monarchy นะ
absolute monarchy คือเขาจะถือว่า
อ่า
บริสุทธิ์เขาจะดูเชื้อสายรอห้า
อ่า
เลือดบริสุทธิ์
รอห้าเป็นหลัก
ครับ
อืม
มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือคุณสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับ
อ่ามาแล้วเหรอครับ
แย้งมาว่าเรื่องปรีดีกับในหลวงอนันต์ที่พูดกันว่าปรีดีเป็นไอดอลของในหลวงอนันต์นะไม่จริงนะครับ
ใช่
อันนี้จะแย้งยังไงครับ
หลักฐานแล้วครับ
ก็ก็ก็เรื่องของคุณคุณว่าไม่จริงผมว่าจริงจบเออ
ไม่ต้องถาม
จบโอเค
จบ
สงสัยจะไม่ได้นอนกันแล้วคืนนี้ถ้าเที่ยง
มันไม่มีประโยชน์มันไร้
อ๋อ
คือคืออยากได้ข้อมูลเพิ่มนะ
สาระ
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับถ้าถ้า
ครับว่า ว่าไม่จริงยังไงครับอยากให้อาจารย์สม
อ่าฮะจะ
อ่า
ศักดิ์
เสริม
คุณคุณจะพูดก็
เขียนเพิ่มมาด้วย
เสริมข้อมูลมาได้ครับเชิญครับ
พูดแต่ไม่จริงอ่ะเออคุณคุณคุณพูดไปเลยพูดไปเลยหรือคุณจะสดก็แล้วแต่คุณเออ
อ่าถ้ามีอะไรเสริมข้อมูลได้เลยครับเอ่ออาจารย์สมศักดิ์ครับ
โอเคต่อครับต่อครับ
แล้วแต่ มันจริงไม่จริงเราไม่รู้ปีดีก็ยังไม่รู้ในโรงงานก็ไม่รู้นะภูมิพงศ์ก็ตายไปคุณไปคุยกันในนรก <laughs> ของผมไม่รู้
ของในไทยเนี่ยคำคำว่าเจ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาไปผูกกับ อ่าพระพุทธเจ้าพระหน่อพุทธางกูรหรือว่าอะไรคือคำว่าเลือดสีน้ำเงินแท้โดยความหมายคือสืบเชื้อสายจาก พุทธอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
คือคือจริงๆอะนะโดยทางปฏิ
พระพุทธเจ้าหลวงอะไรเงี้ยเขาเขาเอาไปผูกกันไว้ไม่ใช่เหรอ
จอมพลปก็ห้ามใช้พุทธเจ้าหลวงพุทธเจ้าเองยังไม่มีหลวงเลยมันมีไม่น้อยไม่หลวงหรอวะมีไหม <laughs> คุณเป็นกวีมันไม่มีนะ จอมพลปห้ามใช้ใช่ไหมพุทธเจ้าหลวงเนี่ย มันมี รอห้า
พระพุทธยอดฟ้าเนี่ยต้องต้องคือศาสนาอื่นเป็นพุทธยอดฟ้า
เขามาเขียนทีหลังครับสมัยรอสี่รอห้ามาประดิษฐ์ประดอยประดกประแดกกันทีหลัง รัชกาลที่หนึ่งไม่มีพุทธยอดฟ้านะเขามาเรียกทีหลังไอ้เป็นมหาราชกับธรรมรัชกาลที่เก้าใช่ไหม
อ้าวเหรอ
เขาย้อนหลังพุทธเลิศล่านภาโลนไอ้นภาลัยเนี่ยนะ
อ๋อหลากหลาย
นภาล้น
มาเขียนทีหลังครับ ผมเห็นผมเห็นเนี่ยผมนึกขอโทษนะครับคนวิคนเลย
คือจริงๆเอาเอาเอาง่ายว่าจริงๆในยุคนั้นที่เอ่อรหนึ่งรสองเนี่ยไม่ได้มีชื่อนี้อยู่ในในประวัติศาสตร์จริงๆใช่ไหมหรือยังไง
คือมันอย่างนี้ครับ ทุกอย่างเนี่ยมันประดิษฐ์ประดอยทีหลังในยุคพลเอกเปรมก็ตั้งภูมิพลเป็นมหาราชใช่ไหม ตั้งโลหนึ่งเป็นมหาราชซึ่งมันแปลกไม่มีเขาตั้งเรายังอยู่นะคือหมาขี้ยกหางตัวเองไม่มีใครเขาทำ แล้วไอ้หลายๆเรื่องนี่นะมันเป็นเรื่องประดิษฐ์ประดอยโดยเฉพาะรัชกาลที่ห้านี่ทำใหญ่โตมาก ต้องยอมแล้วเขาเก่งนะ เขาเก่งเพราะอะไรครับเขาเก่งเพราะเขาเหมือนภูมิพลอย่างหนึ่ง รอห้าเป็นกษัตริย์ตอนอายุสิบห้าเองนะต้องสู้กับพวกอำมาตย์ และในยุคที่ฝรั่งมาล่าเมืองขึ้นเพราะนั้นเขาต้องสู้สองทางเขาต้องเลิกทาส เพราะทาสเนี่ยมันเป็น มันเป็นกำลัง
รูปแบบของบาเบเลียนทำให้ฝรั่งอ้างยึดเมืองได้
ใช่แล้วมันเป็นกำลังของขุนนางเขากำลังล้มขุนนางครับตอนนั้นระบอบอำมาตย์แท้จริงก็คือสมัย รอสี่ รอสี่นี่ขุนนางร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ศรีสุริยวงศ์ตระกูลบุญนาคในครองแล้วเขาเป็นคนตั้งกษัตริย์ ตอนนั้นขุนนางขนาดจะฆ่าเจ้ายังได้เลยใช่ไหม และการที่สี่บอกว่า เราเป็นคนลูกมากลากดกยังไงก็อย่าถึงกับประหารชีวิตขอให้เนรเทศ ตอนนี้มันกลับมาแล้วครับ ช่วงบุญนาค กลายเป็นเปตินสูรานนท์เออ คล้ายๆนะเพียงแต่ว่า
อ่าครับ
เป็นไม่มีทายาท
เพียงแต่ว่าสมัยรห้าอายุสิบห้าสมัยนี้วชิราอายุหกสิบสี่ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเขาไม่เอาคุณไว้เหมือนกัน ตอนนี้ขุนนางหรืออำมาตย์หรือขุนศึกมีอำนาจมากกว่ากษัตริย์ เพราะกษัตริย์บ่มีไกลครับ กษัตริย์ตอนนั้นบ่มีไกลเพราะอายุสิบห้า ตอนนี้คือกษัตริย์ไม่สนใจ ก็เหมือนรอสามยึดอำนาจจากรอสอง เพราะว่ารอสองเอาแต่ไปแต่งกลอนแต่งโครงใช่ไหมรอสองไอ้สังทงสังทองอะไรกันนะแล้วก็ไปมั่วแต่ผู้หญิงเขียนเรื่องอีเหนามีเมีย
เขาให้ความสำคัญงานวัฒนธรรมไงครับเลยเขียน
ไม่ใช่ครับเขาคือมีเมียชื่อบุญรอด
กรเขียนกวี
บุญรอดนี่เป็นเมียหลวง
นี่จะว่ากันเก้าราชการเลย
โอ้
เขาไปมีเมียใหม่ ไปมีเมียใหม่ก็เลยตั้งเป็นอีเหนาบุษบาเขียนไปเขียนมาแล้วเขาสนใจแต่เรื่องนั้น รอสามก็เลยขึ้นมามาว่าราชการรอสามเจ็ดสามนี้ก็เหมือนเปรมติณสูลานนท์ตอนนี้แหละ
อ่านนิดนึงครับอาจารย์สมศักดิ์แกบอกว่ายิ่งกว่านั้นอ่ะเรื่องเมื่อกี้ที่ว่าเรื่อง
ไม่ไม่ไม่คือคุณคุณอันนี้อันนี้อันหลังอันแรกก่อนเลย
อันนี้ โอเคอ่ะแล้วอ่ะตัด
อันแรกก่อนคือมันไม่มีหลักฐานเลยครับเวลาจะพูดอะไรที่เป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ก่อนอื่นต้อง
อันนี้ใช่ใช่
มีหลักฐานให้พูดให้ได้ว่า
เถียงกันได้ยันสว่างเลยครับ
ไม่มีเลยเรื่องรอแปดกับปรีดีที่พูดยิ่งกว่านั้นอันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะก่อนรอแปดจะเสด็จกลับสวิตไม่นานมีความขัดแย้งกับปรีดีเรื่องจะตั้งใครเป็นผู้สำเร็จอันนี้มีหลักฐานบันทึกเลย
ปรีดีเนี่ยต้องการให้พระนางเจ้ารำไพพรรณีอดีตมเหสีรอเจ็ดเป็นผู้สำเร็จราชการรอแปดต้องการให้กรมขุนชัยนาทนเรนทรอ่านี่อาจารย์สมศักดิ์เพิ่มเติมมา
เออ
อ่าก็ได้
เออเออเออแล้วแล้วแล้วแต่คุณแล้วกันผมแล้ว
แล้วแล้วไงแล้วไง
ก็สรุปว่าไม่ได้
อ่า
แล้วแล้วมันยังไง
ไม่ได้เห็นปรีดีเป็นไอดอลขนาดนั้นนะครับ
แกยังพิมพ์ไม่ทัน
แล้วแล้วมันยังไง
แต่อาจจะสนิทกันอยู่แต่อาจจะไม่ได้
แล้วมันยังไง
เห็นด้วยทั้งหมด
คือบันทึกจริงๆอะนะ ผมพูดแล้วกันนะครับผมไม่ได้เถียงกับคุณนะคุณพูดจบไปยังคุณพูดที่จบ
โอเค
อย่าเถียงทีละคำสองคำผมรำคาญ
แกยัง แกพิมพ์แกไม่ได้พูดแกพิมพ์เลยช้า
พิมพ์ก็ได้ก็ก็
ไม่รู้
ช้า
พิมพ์พิมพ์ให้มันหมด
พิมพ์ทันเปล่าอ่ะ
ผมจะตอบทีเดียว ปีดีเนี่ยนะ ไปพบกับรอแปดเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านั้น รู้สึกจะโอสถานวิราชหรือใครประธานรัฐสภานะ
วิราชโอสถานนท์
ไปขอนะครับ ขอเจ้าเนี่ยนะ ไปเข้าเฝ้าแล้วก็บอกว่ายังไงพระองค์ช่วยเรียกปีดีมาคุยหน่อย เพราะปีดีไม่อยากเป็นนายก มันทำให้บ้านเมืองวุ่นวายมาก รัชกาลที่แปดรับปากว่าจะคุยให้ ก็เลยเรียกปีดีเข้าเฝ้าวันที่เจ็ด ไม่ได้คุยเรื่องผู้สำเร็จนะครับเรื่องหลักคือขอให้ปีดีเป็นนายก รัชกาลที่แปดพูดตามบันทึกนะครับของประธานรัฐสภาตอนนั้นบอกว่า เออถ้าหลวงประดิษฐ์เป็นก็ก็ดีนะ รัชกาลที่แปดอยากให้เป็นนายกครับ ทีนี้ในปีดีเสนอลำไพพรรณีก็เพราะว่าไม่อยากให้มีเรื่องขัดแย้งกัน เพราะรังสิตวิรศักดิ์นี่มันมีเรื่องบาดหมางอย่างรุนแรงกับจอมพลป.
อ่า
แล้วเป็นการเทิดพระเกียรติรัชกาลที่เจ็ดเพราะลำไพพรรณีคือเมียรัชกาลที่เจ็ด รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยตายมันหมาเลยครับเขาก็ต้องการเทิดทูนเอาคนกลางๆเขาเป็นพี่น้องกับท่านชินใช่ไหม สุภสวัสดิ์เนี่ยท่านชินเสรีไทยเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าเป็นไปไม่ได้ที่ปีดีจะไปทำอะไรในหลวง เพราะว่า เขารักใคร่กันดี
อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าไม่มีบันทึกที่ว่าเลยครับ
มันมันไม่มีก็ไม่มีมี คุณอ่านที่ดีๆมีบันทึกของวิราชโอสถานนท์ แล้ววันนั้นที่ไปเข้าเฝ้านะเข้าเฝ้าเดี๋ยวเดียวไม่ได้ทะเลาะกันเป็นชั่วโมงครับ เพราะมันมีกรรมกรสไตร์กรรมกรมักกะสันกรรมกรรถไฟกำลังสไตร์ กำลังสไตร์นะครับปีดีบอก เฝ้าแป๊บเดียวยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงอย่างมากแล้วก็รีบออกเข้าเฝ้าเป็นพิธีเพราะมีเรื่องอื่นที่ต้องไปทำ ในหลวงเรียกปีดีเข้าเฝ้าเพื่อจะถามว่า ตกลงรับตำแหน่งนะ รับตำแหน่งที่นี่ตรงนี้เป็นเรื่องที่สร้างว่าทะเลาะอย่างรุนแรงไม่มีครับเรื่องทะเลาะไม่มี ผมเชื่อปีดี ผมไม่เชื่อสมศักดิ์เจียมผมเชื่อปีดีนะ ปีดียืนยันว่าไม่มีการทะเลาะ
อืมใครจะบอกว่ามีการทะเลาะเหรอครับ
คืนวันที่เจ็ด ไม่มีการทะเลาะคุณยืนยันว่าทะเลาะเรื่องของคุณผมเชื่อปีดีปีดีอาจจะโกหกคุณอาจจะพูดจริงเรื่องของคุณแต่มันจบ เท่านี้นะจบนะครับ
อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าสนามหลวงไม่เคยอ่านเอกสารชั้นต้นเรื่องพวกนี้เลยแต่ผมอ่านมาทั้งชีวิต
เออเออใช่ใช่ ทั้งชีวิตแล้วชีวิตมันก็ให้มันหมดไปเลยชีวิตมันจบ แล้วมันยังไง กูไม่เข้าใจมันมันยังไง ไอ้กรณีเขายกขึ้นมาเพื่อเห็นระบอบเจ้า
ยังไง
มึงยังมาเถียงว่าปีดีทะเลาะ แล้วกูก็แปลกก็ทะเลาะก็ทะเลาะทะเลาะครับปีดีไม่ดีครับอันนี้จะฆ่ารถ
อ๋อถ้างั้นก็ปีดีเป็นคนฆ่ารอแปดใช่
แล้วมันยังไง
อ้าว
ไหมเพราะ
ปี
มีเรื่องทะเลาะ
ว่าทะเลาะ
ดีฆ่ารอแปดจบ
กันใช่ไหมยังหรือไง
อ่าเอางั้นไหม
มึงจะพูดไปทำไม
คือที่ผมพูดเนี่ย
เออ
อาจารย์สุภาสิริมานนท์
เออ
ซึ่งเป็นคนที่สนิทของปีดีคนหนึ่งในด้านงานดูแลเรื่องหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
เออเขียน capitalist ใช่ไหมที่แปล capitalist เออเออ
เขียนแคปิตอลลิสต์แล้วก็เป็นคน
อ๋อ
ดูแล การข่าวหนังสือพิมพ์
อืม
ว่า
หลังจากที่มีรอแปดสอนโคตอ่ะ
อืม
อาจารย์สุภาเนี่ย ทำหน้าที่ คอย ควบคุมข่าวหนังสือพิมพ์ว่าอย่าให้มันออกนอกลู่นอกทาง
อ๋อ
คือคอยเซ็นเซอร์หนังสือพิมพ์อ่ะ
เซ็นเซอร์หนังสือพิมพ์
อาจารย์สุภาเนี่ยเป็นคนสนิท แล้วก็เอารูปให้ผมดูแล้วก็เล่าให้ผมฟัง
อ๋อแก
ผมได้ยินมากับหูไง
คุณพูดคุณมั่วหรือเปล่าสุภาษีมนนท์เขาตายไปก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนคุณเกิดอีกนะ
อ่า
โอ้ย ผมไปสัมภาษณ์อาจารย์สุภาลงปกนิตยสารถนนหนังสือ
อ๋อแล้วขอโทษ เลย
บ้านแกกระท่อมปักเป้าที่ฝั่งธนคลองอะไรเนี่ยเออ
เอ้ เออผมผมเคยไปบ้านแกทีแกเป็นพ่อเพื่อนผมผมงงเลย
อ่า
อ้าว
เออมันพาไปบ้านกระท่อมผมคิดว่ากระท่อมเล็กๆอุ้ยบ้านยังสวยเลยเว้ย
ผมถึงกล้าพูดไง
ไปเจอสุภาผมตกใจ
คือเรื่องนี้ยืนยันมาจากอาปากของคนที่อยู่ในในเหตุการณ์อีกที
เออก็ผมได้ยินมากับหูดูมากับตาเนี่ยและสมศักดิ์ยามแกกับผมอ่ะเออ
อืม อ่าสมศักดิ์บอกว่าไม่จริงครับพี่วัดผมไปใช้ชีวิตที่บ้านอาจารย์สุภาทุกๆวันโอ้ยเขาเกทับมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณเกือบ
ประมาณเกือบปี
ทุกวัน
ปี
ผมคุยกับแกทุกวันเรื่องปรีดี
ทุกวันเลย
โอ้โห
ก็
มันไม่
แกเกทับ
ไม่รู้
ทำงาน
มาแกเกทับมาว่าเกือบปีพี่วัดบอกวันเดียวหรือเปล่า
นั่นน่ะคือเขาเขาเกทับ
แล้วก็แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์
คุณคุณแค่วันเดียว
อาจารย์สมศักดิ์ก็
วัดคุณอย่ามั่วเลยคุณเจอสมศักดิ์
แล้ว คืออาจารย์สมศักดิ์ก็ยังมาบอก
คุณไม่รู้ใครเป็น
เอา
เดี๋ยว
ใคร
ยอมแพ้ผมยอมแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทุก
อาจารย์สมศักดิ์ก็ยังบอก
ยอมแพ้ยอมแพ้แล้วจบจบเขาจะ
ยอมแพ้ครับ
เดี๋ยวดิ
ได้ชนะ
ไม่เถียงแล้วครับยอมแพ้แล้ว
เออยอมแพ้ยอมแพ้
อาจารย์สมศักดิ์ก็ยังบอกด้วยว่าคุณลุงสนาม
ผมก็เห็นมาอย่างเงี้ยได้ยิน
มัน
หลวงอ่ะ
มาอย่างเงี้ย
มีใครเคยเถียงชนะสมศักดิ์วะ
คุณลุงสนามหลวงอ่ะจำ
ผมไม่เถียงอยู่แล้ว
เออ
นู่นจำนี่มาแบบสับสนแล้วพูดเป็นตุเป็นตะ
ใช่ใช่
พี่วัดจำผิดด้วย
คือ
เหมือนจับแพะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุภาเขาพูดว่า
ชนแกะมั่วๆ
จำผิดอะไรเล่า
ตอนรอ ตอนรอแปดสวรรคตปรีดีร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 อย่างนี้ผมผมขอเวลานิดนึงนะ
สุภาเขาเล่าว่าตอนรอแปดสวรรคตปรีดีร้องไห้
แล้วแล้วยังไง
แล้วไง
จะให้หัวเราะ
ก็ถูกสิเพราะเขาผูกพันกันไง
ก็ถูกแล้วยังไง
เออเออเออ
เออ
เขาก็ร้องไห้อยู่แล้วใครจะไปหัวเราะ
คือผูกพันนี่ก็แปลว่าทะเลาะได้อยู่เหมือนกันใช่ไหม
มันก็มีขัดแย้งกันบ้างคน
มีเรื่องทะเลาะ เออ
มันก็ต้องมีขัดแย้งกันแน่นอนอยู่แล้ว
น่ะแหมคนผูกพันกันเออ
คือ ผมเรียนท่านผู้ฟังนะครับคุณไม่ต้องเชื่อนะครับว่าไม่ว่าใครพูดนะ
ครับ
คุณไปดูใน Google คุณไปหา Google คุณพิมพ์ประโยคอย่างนี้นะครับ
หาข้อมูลเองดีกว่า อืม
เอ่อปีดีเข้าเฝ้า ประธานรัฐสภานะ รู้สึกชื่อวิราชโอสถานนท์เนี่ย คุณพิมพ์ไปนะแล้วคุณหา มันปรากฏข้อความคุณก็หาตอนมันมาจากไหน ถ้าคุณสงสัยนะครับ คุณก็ติดต่อสถานทูตอเมริกาแล้วกันให้เขาหาความลับให้คุณนะวิกิลีกก็ได้
อืม
เขาบอกหยุดเอาคำพูดสสจมาป่วนหมกสนทนาได้แล้วพวกไฟเ
บันทึกตอนนั้น
อ้าวแสดงกัน
ห็น
ไม่หรอกผมบอกตรงๆคุณอย่าไปบอกที่ไหน
ปวดยังไงเขาพูดสุภาพมากเลยนะ
บางทีเราไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเรานัดกับสมศักดิ์ไว้
อ๋อ
อ้าวเหรอ
สมศักดิ์มาช่วย
เออ
เขาก็เพื่อ
โอเคมันมันเริ่มยาวนะครับตอนนี้
กำลังหมดวัตถุดิบ
อ่า
มันเวลามันหมดแล้ว
พอดี
จริงๆจริงๆวันนี้ว่าจะคุยกันเรื่อง
อะไรวะยังไม่ทันคุยเรื่องอะไรเลยนะฮะ
พี่หงาไม่ใช่เหรอครับ
คุยเรื่องอะไรนะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยช่วงหน้าเรื่องหงาเรื่อง
จริง
อ่า
ร้องรำทำเพลงจะได้เล่น
ๆมี
เออ
เพลงหงาไปด้วย
คนทวงมาว่าเห็นว่าจะคุยเรื่องคาราวานคาราบาว
เรื่อง
เออ
ไม่ใช่เหรอ
แนวโรบทามเรื่องนาหานาหาอะไรกัน
ช่วงหน้าช่วงหน้า ก็สำหรับเรื่องการเมืองก็
ช่วงหน้าช่วงร้องเราทำเพลง
เดี๋ยวจะให้ผมผมไม่ต้องร่วมนะผมผมเหนื่อย
คงประมาณนี้ คุณลุงจะมาร้องเพลงไหม
ลุงจะมาร้องเพลงก็ได้ครับไม่มีใครห้ามเลย
ผมผมร้องแล้วมันทำให้องค์ไฟเย็นดูดีขึ้นเยอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเราเรา
แหมดีจะ
ไม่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 
ดูดูยังไงเรา
ตาย
ผม
ก็เป็นไฟเย็นครับ
ไม่ไม่คุณลุงจะต้องเก็บตัวเพื่อที่
ผมร้องเพลงไม่ได้ครับวันนี้ยังร้องไม่ได้
จะได้จัดกลางวัน จะได้ไม่ขาดช่วงให้คุณลุงไปจัดกลาง
อ๋อ
อืม
วันเสริมอีกรายการหนึ่งช่วงนี้ช่วงเหล็กกำลังร้อน
อืม
การเมืองกำลังร้อนระอุ
เหมือนต้องแต่งเพลงคนตีเหล็กเลยไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ครับ
ก็เบรกเบรก
คือเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
เบรกหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวผมแถมนิดนึง
เชิญฮะคุณลุงปิดท้ายรายการ
ไอ้ไอ้ที่ ที่ผมร้องเพลงนะเพราะว่ามีคนด่าสมาชิกวงไฟเย็นเยอะมาก
ว่า
เฮ้ย
ผมเลยต้องร้องเพลงเพื่อให้คนมาด่าผมบ้าง
แหมมุก
ก็ ขอให้ พระสงฆ์นิกรที่รักทั้งหลาย จงทำใจ เราจะได้รู้ว่าข้าพเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ชื่อก็ผิด
เป็นกษัตริย์ที่ดี อย่างน้อยที่สุดก็ดีกว่าโอรสาหรือดีกว่าพลเอกเปรมก็แล้วกันเอาเท่านี้
โอรสายังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับ
ครับ
มันไม่ได้เป็นก็ช่างมันในเรื่องของกูกูตายแล้วเว้ย <laughs> มึงไปแยกกันเองก็แล้วกัน
เมื่อกี้เรียกชื่อตัวเองก็ผิด
คิดยังไงนะ
ก็ชื่อยาวจัดใครจะไปจำได้โธ่
ผิดนิดนึง
พี่แอดจำได้
มึงรู้ไหมว่ากูจำได้เท่านี้ก็บุญแต่
ฮะ
ครับก็
อ่าเดี๋ยวพักกันไว้สักช่วงช่วงหน้า
พักสักครู่ฮะช่วงหน้าพบกับลองรับนำเพลงในช่วง
ครับ
งาคาราวาน
ฮะ
เอ้ย
ชื่อช่วงนี้เหรอ โอเคครับช่วงหน้าเจอกัน
ไฟเย็นพบประชาชน
เราได้ทำอะไรที่เขาจะจำมั่นใจ ยังไงจึงได้โปรดให้เราขนาดนี้ ขอให้บอกเรานะ ว่าจะให้เราปรับตัวอะไรยังไง อะไรยังไงบ้าง เราได้บอกเอาไว้ ให้ของแผ่นดินโดยธรรมด้วยพระโยชน์สุขของชาวสยามเราเหน็ดเหนื่อยเพียงไหน จะพร้อมน้ำพระเท่าไรถึงมองว่าเราเป็นคนไม่ดี ขอให้บอกเราที ให้เราปรับตัวยังไง